สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ใน YouTube ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมสินค้า ตัวใหม่ครับเป็นสินค้าจากไม้เศษครับ ก็คือไม้สักครับแต่เป็นไม้ขนาดเล็กครับเอามาทำเป็นโต๊ะ รับแขกครับ หรือเป็นโต๊ะกลางรับแขกก็ได้ครับเขาเรียก ว่าโต๊ะอเนกประสงค์เนาะ เรียกแบบนี้ครับเพราะว่ามันใช้ได้สารพัดประโยชน์ครับ นะครับเอาไปทำอะไรก็ได้ครับเอาไปตั้งของวางของ เขียนหนังสือครับ ได้หมดครับหรือจะทำโต๊ะข้างเตียง หรือจะเป็น โต๊ะรับแขกครับได้หมดเลยครับนี่ครับด้านล่างเอาไว้วางของครับ ด้านบนก็เป็นพื้นเรียบนะครับอัดเรียบรวมกันครับด้านล่างก็อัดเป็นซี่ระแนงครับ ความลึกของโต๊ะก็อยู่ที่ประมาณ43เซนครับความสูงของโต๊ะก็45ครับ ความกว้าง70เซนครับ นี่ครับสวยงามครับ ตัวน้อยๆก็ทัดรัดครับ นี่ครับไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปครับฝีมือของช่างบุญสมครับ นี่ครับเข้ามุมสวยงามครับ การเข้ามุมนี้ก็คือการช่วย ทำให้แข็งแรงขึ้นครับไม่โยไม่เยครับ มีเข้ามุมทั้งด้านบนและก็ด้านล่างด้วยนะครับเพราะว่าด้านล่างก็กันเบี้ยวนะครับ เนี่ยครับ การทำฝีมือของช่างบุญสมก็ไม่เป็นรองใครครับฝีมือดีมากครับ เนี่ยครับการเข้าปากไม้ก็ดีครับ เพื่อนท่านใดสนใจก็สอบถามกันได้นะครับสอบถามได้ครับเบอร์โทรก็อยู่หน้า โปรไฟล์เลยครับนี่ครับ ราคาไม่แพงครับทำจากเศษไม้ครับสั่งได้ครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับสวัสดีครับ